พอดแคสต์เพื่อการพัฒนาความคิด พัฒนาตนเอง พิชิตเป้าหมายที่คุณต้องการ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง KaiIDEA Podcast หลายคนค่ะบอกว่าถ้าเรานะคะ เลือกที่จะรวยชีวิตก็จะไม่มีความสุข แต่ถ้าเราเลือกที่จะมีความสุข ชีวิตนี้เราก็จะไม่รวยค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ระหว่างความสุขกับความรวย คุณจะเลือกอะไร และถ้าวันนี้ค่ะ เราไม่ต้องเลือก เพราะว่าความสุขกับความรวยเนี่ย เราสามารถมีได้ทั้งสองอย่างควบคู่กันไปค่ะ วิธีที่จะทำให้เรามีความสุขและรวยไปด้วยนั้น เนื้อหาในวันนี้ค่ะ อ้างอิงมาจากช่องพอดแคสต์ของต่างประเทศค่ะ เกี่ยวกับ เก้า วิธีง่ายๆ ที่จะทำให้คุณรวยและมีความสุข วิธีที่หนึ่งค่ะ อย่าเกลียดเงิน เลิกมีความคิดที่อคติเกี่ยวกับเงินและคนรวยค่ะ เลิกคิดว่าคนรวยเนี่ยเป็นคนไม่ดี และเลิกคิดว่าการมีเงินเยอะเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ถ้าคุณอยากที่จะมีความสุขและทำให้สังคมน่าอยู่ขึ้นนะคะ คุณก็ต้องหาเงินให้ได้มากขึ้น เพื่อให้คุณเนี่ยสามารถทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นนั่นเองค่ะ วิธีที่สองค่ะ ระบุปัญหาในสังคมและเริ่มต้นทำธุรกิจที่จะแก้ไข ที่ที่เพื่อนอยู่ณตอนนี้ค่ะ มีปัญหาอะไรที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถสร้างธุรกิจขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านั้นของคนในสังคมของเพื่อนๆค่ะ การทำแบบนี้เนี่ยได้ตังค์ด้วย มีเงิน มีความสุขอีกด้วยค่ะ วิธีที่สามค่ะ ทำงานในฝัน การทำงานในสิ่งที่เรารักและความหลงไหลของเราเองเนี่ย อันเนี้ยมีความสุขแน่ๆค่ะ และถ้าหากว่าได้เงินจริงๆอีกด้วยเนี่ย หลายคนก็เลือกที่จะทำงานที่ตัวเองชอบและได้เงินจริงไหมคะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยต้องการที่จะมีความสุขและมีเงินเนี่ย คุณก็ต้องทำงานที่คุณรักและงานนั้นก็ต้องมีรายได้ให้กับคุณด้วยค่ะ เพราะว่าการทำงานที่เรารักอย่างเดียวแล้วมันไม่มีรายได้ไม่มีเงินเข้ามา สักวันเพื่อนๆอาจจะกลายเป็นว่าไม่ชอบงานที่ตัวเองทำก็เป็นไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าอยากมีทั้งความสุขและอยากมีทั้งเงินเนี่ย ก็ต้องพยายามหางานทำที่ตัวเองรักและชอบค่ะ วิธีที่สี่ ความต้องการเงินไม่มีวันสิ้นสุด คุณต้องเข้าใจว่าความต้องการเงินของคนเรามันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ แต่ถ้าคุณสามารถกำหนดความต้องการว่ามีเงินเท่าไรแล้วจะมีความสุข ถ้ามีแล้วก็ต้องรู้จักพอและมีความสุขกับเงินที่มีค่ะ แต่ถ้ายังมีความรู้สึกว่าเงินที่มีเนี่ยมันยังมีไม่พอ อันนี้จะหาความสุขไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นกำหนดคำว่าพอของตัวเองว่ามีเงินเท่าไหร่ถึงจะพอ ไม่ใช่ว่าให้หยุดทำงานนะคะ เพียงแต่ว่าต้อง กำหนดความพอในที่นี้คือว่าเราเนี่ยต้องไม่รู้สึกทุกข์กับเงินที่ตัวเองมีค่ะ วิธีที่ห้า กำหนดเป้าหมาย เป้าหมายในที่นี้นะคะ อาจจะเป็นเป้าหมายเรื่องการเงินหรือว่าการใช้ชีวิตให้มีความสุขของเพื่อนๆ และต้องให้รางวัลกับตัวเองเมื่อทำสำเร็จด้วยค่ะ เช่นถ้าหากว่าเราเนี่ยวางแผนว่าจะออกกำลังกายให้ได้ทุกวัน เมื่อทำได้นะคะ ก็ต้องให้รางวัลกับตัวเองโดยการจ่ายเงินเข้าบัญชีเงินเก็บของตัวเองค่ะ แบบนี้เรียกว่าการให้รางวัลเป็นเงินกับตัวเอง มีความสุขที่ได้ทำเป้าหมายให้สำเร็จ และมีเงินเก็บอีกด้วยค่ะ ลองนำวิธีนี้ไปใช้กันดูนะคะ เวลาที่ตัวเราเนี่ยทำเป้าหมายเล็กๆน้อยๆอะไรที่สำคัญและสำเร็จได้ ก็ให้จ่ายเงินให้กับตัวเองเพื่อเป็นรางวัลทุกครั้ง มีน้อยก็จ่ายน้อยค่ะ มีมากก็จ่ายมาก ไม่มีเลยอันนี้ต้องหาเพิ่มค่ะ วิธีที่หกค่ะ มีวินัยทางการเงิน ข้อนี้นะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ สำหรับคนที่อยากรวย วินัยทางการเงินนั้นสำคัญมากๆค่ะ วินัยทางการเงินมีอะไรบ้าง เอาแบบง่ายๆตามวิถีชีวิตของคนทั่วไปเลยนะคะ ก็คือ หนึ่ง เพื่อนๆเนี่ยต้องมีรายได้หลักให้ได้ก่อนค่ะ สอง ก็คือเก็บเงินก่อนใช้ค่ะ มีรายได้เข้ามาเนี่ยเก็บไว้ก่อนเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้แล้วแต่ความสามารถและความต้องการของแต่ละคนเลยค่ะ สาม ก็คืออย่าใช้จ่ายเกินตัว มีน้อยใช้น้อย มีมากก็ต้องรู้จักเก็บค่ะ และสี่นะคะ มีเงินเหลือก็ต้องรู้จักหัดนำไปลงทุนบ้างค่ะ การที่เพื่อนๆนะคะ เห็นเงินของตัวเองเนี่ยงอกเงย ออกดอกออกผล เพื่อนๆรู้สึกยังไงคะ มีความสุขใช่ไหมคะ แล้วทำไมเราจะไม่นำเงินของเราเนี่ยไปลงทุน จะได้มีความสุขและร่ำรวยไปด้วยค่ะ วิธีที่เจ็ดค่ะ อย่าเอาเรื่องงานมารวมกับความสัมพันธ์ การแยกเรื่องงานของความสัมพันธ์ส่วนตัวและความสัมพันธ์เรื่องงานออกจากกันเนี่ยนะคะ มันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถกำหนดขอบเขตที่ชัดเจน ซึ่งจะส่งผลให้ความเครียดของคุณเนี่ยลดลงและสุขภาพจิตดีขึ้นอีกด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากมีความสุขกับคนรอบข้างนะคะ ความสัมพันธ์ที่ดีกับคนในครอบครัวเนี่ย เพื่อนๆจะต้องรู้จักแยกเรื่องงานกับเรื่องของคนในครอบครัว เพื่อความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ วิธีที่แปดนะคะ ใช้เงินไปกับการสร้างประสบการณ์ ไม่ใช่ใช้เงินเพื่อสร้างหนี้สิน การใช้จ่ายเงินของเราในแต่ละครั้งนะคะ เราก็ต้องดูด้วยว่าเราใช้จ่ายไปกับอะไร มันให้อะไรกับเรา ถ้าเป็นการใช้จ่ายเพื่อหาประสบการณ์ เช่นการลงทุนขายของ การนำเงินไปลงทุนในหุ้นหรือว่ากองทุน อันนี้คือการใช้เงินเพื่อหาประสบการณ์ค่ะ หรืออาจจะใช้เงินเพื่อการเดินทางท่องเที่ยวก็ได้ค่ะ ก็จะได้ประสบการณ์ในอีกรูปแบบหนึ่ง แต่ต้องไม่เป็นหนี้นะคะ คือต้องมีเงินก่อนแล้วค่อยทำ หรือว่าเรารู้ว่าเราสามารถจ่ายได้ ก็สามารถทำได้ค่ะ เพราะไม่อย่างนั้นนะคะ คุณก็จะมีแต่ความทุกข์ค่ะ ขนาดไปเที่ยวกลับมาแทนที่เราจะมีความสุข กลับมีความทุกข์ซะอย่างนั้น ลองทบทวนการใช้จ่ายเงินของตัวเองดูค่ะว่ามีความสุขหรือว่าความทุกข์มากกว่ากัน วิธีที่เก้าค่ะ เข้าใจวงจรชีวิตของมนุษย์ วงจรชีวิตของมนุษย์นะคะ คืออะไร ก็มีทั้งเกิด มีทั้งแก่ มีเจ็บ แล้วก็มีตาย อันนี้คือทุกคนหนีไม่พ้นค่ะ บางคนนะคะ มีความทุกข์เรื่องกลัวตายค่ะ ใครก็กลัวค่ะ แต่เราไม่สามารถหนีความตายไปได้ ไม่ต้องไปคิดมากค่ะ เอาเวลาไปคิดหรือว่าทำอะไรที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีความสุขดีกว่า เช่นการหางานทำที่ตัวเองชอบและอยากทำ การอ่านหนังสือฟังพอดแคสต์เพื่อพัฒนาตนเองหาแรงบันดาลใจ ออกกำลังกายดูแลรักษาสุขภาพในวันที่สุขภาพยังดีอยู่ อันนี้ดีมากๆเลยค่ะ และนี่ก็คือ เก้า วิธีถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากรวยและมีความสุขควบคู่กันไปด้วยค่ะ ที่เราเนี่ยควรจะต้องคิดและลงมือทำใดๆเลยนะคะ คือต้องเริ่มต้นจากความคิดที่ดีที่ถูกที่ควรค่ะ ให้เหมาะสมกับตัวเอง ปรับ mindset ของตัวเองให้ได้ แล้วชีวิตของเพื่อนๆจะมีความสุขและสมบูรณ์ ทั้งเงินทอง สุขภาพกาย สุขภาพใจค่ะ ยังไงก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยได้ไหมคะ ว่าเพื่อนๆเนี่ยเลือกที่จะทำข้อไหนเพื่อให้ตัวเองมีความสุขและรวยควบคู่กันไปด้วยค่ะหรือสามารถแนะนำเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ได้เลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดค่ะ ที่ฟังแล้วรู้สึกชอบหรือคิดว่ามีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไอเดียด้วยนะคะ ขอขอบคุณที่รับฟังและติดตามช่องขายไอเดียพอดแคสต์ค่ะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ